เบิ่งแม่แป้ง เอ้ยดึงต้นไผ่กินแล้วบัดนี้ ไป คือบอกไปฝากเมียเนี่ยก็กินผู้เดียว สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับมาแล้วมาแล้วหนูน้อยจันเจ้ามาแล้วครับจ้าว้าย เหมือนน้องจันเจ้าตอนพี่ฟางถ่ายไม่เหมือนตอนพี่ปื้มถ่ายเลย น้องเจ้าเดินมาพี่ปื้มสวัสดีจ้าด้วย สวัสดีจ้าด้วยตอนนี้แม่วอนก็ไปตลาดก็ไปส่งของนะครับแม่แม่ FC ครับเราก็ต้องเฝ้าน้องจันเจ้าอยู่กับแม่กันก่อนนะครับพี่ดาวก็ไม่อยู่นะ พี่ปื้มถ่ายแล้วน้องจันเจ้าชอบเล่นกับพี่ปื้มน้องเจ้ารักพี่ปื้มใช่ไหมล่ะนะครับผม อยากได้อะไรหรือเปล่าอยากได้อะไรหรือเปล่าฮะ เฮ้ยเครียดแล้ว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 เฮ้ยเครียดแล้วเครียดแล้วนะครับผม เครียดแล้วเด้ออู้เบิ่งแม่แป้ง เฮ้ยดึงต้นไผ่กินแล้วบัดนี้ เดี๋ยวให้ปื้มถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวปื้มเดี๋ยวให้กินมาดาม รอแป๊บปุ่นลูกสาวเพิ่นก็อยากเล่นน้ำบัดนี้ลูกสาวเพิ่นก็อยากกินน้ำครับ โอ้ยนะครับผม ครอบครัวสุขสันต์นะครับแม่แม่พี่ครับ ปุ่น โอ้ยแม่ก็โยกทั้งวันนะครับลูกก็เดินทั้งวันนะครับโอ้ยไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาแต่ไหนนะครับแม่แม่พี่ครับ เอาสิได้อีหลีเดี๋ยวนี้ฮือ <laughs> ไม่ได้หรอกเจ้า ไม่ได้หรอก อย่าลงไปนะอย่าลงไปไม่มีอะไรกินหรอก มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วนี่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 มาเอานี่เร็ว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  มานี่เร็ว โอ้โหจะเอาใบไผ่ให้ได้นะแม่แม่สีดูนะครับ เอา ได้เปล่าได้เปล่า เดี๋ยวเราข้ามไปหาคนขี้ดื้อกันนะแม่สีเดี๋ยวลองเอาใบไผ่ให้น้องกินดูนะครับ โอ้ยซากกระหกหกนะครับมองนี้ ทำไว้ กันเจ้านะครับ มาพี่ปื้มมาให้มา เอา พี่ปื้มมาให้พี่ปื้มมาให้ เอา ไม่นะครับใบไผ่นะครับเอาไหมเอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหมจ้ากันเร็ว จ้า จ้าเร็ว จ้านี่ จ้าเอ้ยจ้าจ้า เออ ไป คือบอกไปฝากเมียเนี่ยก็กินผู้เดียว เสียงกัดใบไผ่นะครับแม่พี่ เดี๋ยวให้มาดามนะโอ้ยไม่ได้เอามีดมาเดี๋ยว เอามีดมาเดี๋ยวตัดให้มาดามนะครับแม่พี่ เดี๋ยวรอแป๊บถ่ายคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดให้มาดามกับพี่เดือนน้ำจักหน่อยนะครับผม มึงเป็นหยำมึงเป็นหยำมือ มานี่เร็วมานี่เร็วพี่ปื้มมาให้อีกมา มาเร็วพี่ปื้มมาให้อีกไม่เล่นหรอกบอลน่ะพี่ฟางพาเล่นแล้วเล่นบ่อยไม่ได้เดี๋ยวเจ็บแข้งเจ็บขา มานี่เร็ว พี่ปื้มดึงให้อีกเอานี่เอาใหม่มานำเอา เฮ้อ เห็นอะไรไหมเนี่ยจ้าจ้าเร็วจ้าเร็วจ้า จ้าเร็ว จ้าก่อนจ้าก่อน เอาทีนี้ไป <laughs> โอ้ยนะครับกินใบไผ่แบบโอ้โหดูเคี้ยว รู้สึกว่าผมว่าถ้าน้องจันเจ้าได้กินอ้อยต้องคายทานอ้อยเหมือนพี่ดาวแน่นอนดู ขนาดกินอันนี้ยังคายเลยกินใบไผ่นะครับจะกินได้บ่ได้ดอก ได้อยู่นะครับได้อยู่ช้างกินได้ครับแม่พี่ อยากเอาให้มาดามจังหน่อยนี่เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแม่พี่ครับข้ออาจจะสั่นนิดนึงครับ ทักให้มาดามก่อนครับ โอ้ยกล่องสั่นมาครับแม่พี่ ตักไฟให้มาดามก่อนนะมาดามเร็ว มาดามจ้าเร็วจ้า เสียง จ้าไหมจ้าไหม เอาไป เฮ้ยนะครับ เสียงมาดามยำไหมทางนี้ก็สิจ้าโอ้ยเนาะ จักสิเบิ้งทางใดนะครับแม่ซี่เอ้ย เดี๋ยวหาให้ก่อนนะ <laughs> หวงหวง หวงแม่ไม่ให้กินด้วยอ้าย เจ้าเอ้ยแม่ไม่ให้กินด้วยหรอกเจ้าเอ้ยเวลาเจ้ากินน้องเจ้าก็ไม่แบ่งแม่ไงแม่จะแบ่งหนูอยู่เหรอ โอ้ยเนาะ เป็นไงมาดามอร่อยไหม อร่อยไหมครับ โอ้ย โอ้โหแม่ไม่แบ่งหนูเลยเหรอเดี๋ยวพี่ปื้มหาให้ใหม่พี่ปื้มหาให้ใหม่ พี่ปื้มหาให้นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเอา กล้องสั่นนิดหน่อยนะครับแม่พี่ เอานี่เหมือนแม่เลยอ่ะเดี๋ยวกินบ่ได้บ่เอา มันไม้ไผ่กำลังโตนะครับดูเหมือนหน่อเลยว้าวเฮ้ยเฮ้ยแม่แย่งของหนูแล้วเจ้าวิ่งเร็ว เฮ้ยแม่แย่งของหนูแล้วโอ้ยน้องมานี่ คือเครียดเด้ปะนี่แม่แย่งของไอ้ของมานี่เอาเฮ้ยปื้มหายไหมมาพี่เร็ว เครียดเด้ปะนี่เครียดเด้ปะนี่ เอานี่มาเอาไหมเร็ว โอ้ยแม่ก็แย่งของลูกบาทนี่ ครอบครัวสุขสันต์นะครับมีเสียงหัวเราะ โอ้ รอบนี้ได้มาเดินหนีแม่เลยนะครับไม่ให้แม่อยู่ใกล้เลย โอ้ยเนาะ โอ้ยฝุ่นรู้เสียงหย่ำอู้แม่ซี่ครับกินได้อีหลีครับ เสียงหย่ำแม่โอ้ยเนาะครับ ยังหย่ำยั่วยั่วยั่วเลยครับแม่พี่ครับโอ้ย เอาไปปื้มหาอีกก่อน เพื่อมีหน่อยแถนอใหม่ มันเป็นหน่อไม้ไผ่นะที่มันใกล้จะยาวนะแม่พี่กินได้นะเฮ้ย เสียงไผ่ล่ะ กินเสร็จยางว่นไปเย่ยแม่ติเดี๋ยวนี้ ยางย่นไปเย่ยแม่มาดามเดี๋ยวพี่ปื้มมาให้กินพี่ปื้มมาให้กินเดี๋ยวปื้มมาให้กินแป๊บหนึ่งมาดาม ไปหาไหนเนาะทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะตัดล้มต้นไผ่ให้นะครับ ดูก่อน หิวเปล่าเนี่ยมาดามแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ปื้มถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ปื้มมาให้กิน เจ้ามานี่เร็ว มาเอาต้นไผ่เร็ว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  เจ้ามาเอาต้นไผ่เร็ว พี่ปื้มเห็นแล้ว กินได้ปะล่ะ เอา เจ้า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  เอามาดามกินไปเจ้าไม่กินอ่ะ เฮ้ยสมหนาเนาะมาม่าบ่ได้กินซ้ำเจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยเจ้า เอาให้ลูกก่อนเอาสัตว์เอาน้อยโอ้ยเนาะ เจ้าก็ต้องให้กินครับเดี๋ยว เครียดนะครับ ถ้าช้างโกรธเขาก็จะไม่ให้เราเข้าใกล้นะแม่ตีครับเขาก็จะจำนะช้างความจำดีด้วยนะครับ เราก็ต้อง ให้เขากินบ้างนะครับ ไม่ใช่ให้แต่น้องเจ้านะครับ นี่ มึงแบ่งกันไปนะ โอ้ยกล่องสั้นเบิดด้วยครับบาทนี้อ่ะมาดาม กินไปทีละนิดเดี๋ยวรอพี่ปื้มถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวปื้มเอาให้นะ เป็นไงมาดามอร่อยไหม ไม่ถ่ายแล้วน้องเจ้าถ่ายมาดามมาดามนะเอาของลูกด้วยนะ น้องเจ้ากินไม่หมดเดี๋ยวแม่กินให้นะครับ นะครับแม่ตีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่สวัสดีครับผม